นี่ยังเล่นอยู่เลย กินแล้วครับเรียบร้อย อิ่มแปร่ นี่ thank you ยิ้มสวยปะ หรอยังย้อนกลับไปดูอยู่เลยน่ารักเชียว thank you thank you thank you โอเค เจอกันวันเกิดเลย fansign วันเกิด29ไม่ได้ไปโอเค โอเค <laughs> My photo book is soon. Thank you, Paula. สวัสดีครับผม <coughs> ดูวัน10รอบเลย <coughs> จะได้เนาะเธอเอ๋ย ไม่ได้ส่งของขวัญมาให้ <coughs> ได้ครับพี่ปูถ้ามีโอกาสก็ <coughs> นะ <coughs> มาเจอกัน <laughs> เห็นว่าแม่เล็กเพิ่งหายใช่หรือเปล่าไม่สบายเพิ่งหายใช่ไหมครับช่วงนี้คนป่วยกันเยอะมาก เพื่อนผมมาป่วยกันปุ๊บปับปุ๊บปับ <coughs> ป่วยกันทุกคน เป็นปีแห่งการป่วยอะป่วยตั้งแต่เดือนมกราเลย ไอคอกเค็กคอกเค็ก Hi I'm fine. ได้มาเที่ยว ใช่ครับต้องดูแลตัวเองดีๆ พรุ่งนี้ก็หยุดวันสุดท้าย อ้าวเหรอมาจังทันนะ <laughs> พี่นิวอ่ะ ป๋องแป้ง พี่แป้ง อ๋อใช่ชอบไปเดินตึกแดงครับ เจอก็ทักทายกันได้ ชอบไปเดินเล่นตึกแดงบวงสรวงเริ่ม 8-9 โมงครับ ใครอ่ะ โอ้ยพี่แหม่มแล้วพี่สวัสดีครับพี่แหม่ม ตกใจมากเลยล่ะ